จะสร้างให้เป็นตำนาน จากนี้ไปนานแสนนา
สวัสดีครับ ถังสมองเงินล้านพอดแคสต์วันนี้
นให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคน
EP ที่ 20 นะครับ เรื่องทำนาบนที่ดินของตัวเองหรือรับจ้างทำนาบนที่ดินของคนอื่น แบบไหนดีกว่ากัน จริงๆคำพูดนี้เป็นคำพูดติดปากของเพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงานประจำนะครับ ว่าเนี่ยเราอะทำนาบนที่ดินของคนอื่น ไม่มีวันรวยหรอกนะครับ บางคนก็บอกว่างั้นก็ไปทำนาบนที่ดินของตัวเองสิเขาบอกว่าฉันไม่มีไง คือที่บ้านไม่มีที่ดินให้เหมือนถึงไม่มีทุนที่จะเปิดธุรกิจของตัวเองเลยนะครับบางคนก็ต้องเก็บเงินเก็บทองกว่าจะเก็บได้แล้วก็ไปเปิดธุรกิจของตัวเองในที่สุด ประเด็นก็คือ แบบไหนมันดีกว่ากันหรอ บางคนก็ฉลาดมากบอกว่าก็ดีที่สุดก็คือจ้างคนอื่นมาทำนาบนที่ดินของเราสิดีสุด มันก็พูดง่ายนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะว่าถ้าเราจ้างเขามาทำงานบนที่ดินของเรา แล้วเขาทำได้ดี วันหนึ่งเขาก็อยากจะออกไปทำของเขาเอง มันไม่มีใครอยากจะทำอยู่บนที่ดินของเราตลอดไปอยู่แล้วไงครับ นั่นในชีวิตจริงเป็นแบบนั้น แล้วประเด็นคืออะไรดีกว่ากันล่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันนะ เพราะว่าแต่ละอย่างมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เหมือนที่แบบบอกว่าได้อย่างและเสียอย่างอะครับ จริงๆเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเอาให้เห็นง่ายๆอะตอนที่ผมรับราชการอยู่อย.นะครับ ผมเคยถามเพื่อนๆที่เป็นเภสัชด้วยกันเนี่ยที่อยู่ที่อย.นะว่าเนี่ยอยากเปิดร้านยาของตัวเองไหม ถ้าลองพูดเล่นๆว่าถ้าเราเป็นเภสัชสักคนหนึ่งเราอยากเปิดร้านยาเป็นของตัวเองหรือเปล่า คนคิดง่ายๆคงคิดว่าอยากสิเภสัชทุกคนก็คงอยากมีร้านยาเป็นของตัวเองแหละ คนคงคิดแบบนี้นะ แต่ตอนที่ผมถามเพื่อนที่อย.นะครับ พวกเรารู้ไหมว่า ส่วนใหญ่อะบอกว่าไม่อยากมี ผมบอกทำไมอะ บอกขี้เกียจเฝ้า คือเขาบอกว่าเปิดร้านยา มันต้องเฝ้าทุกวันไง มันไม่มีวันหยุด แล้วคือช่วงประมาณสัก6 โมงทุ่ม2 ทุ่มพวกนี้มันเป็นช่วง prime time มันก็ต้องเปิดไง ซึ่งจริงๆมันก็เป็นช่วงที่แบบต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนไง เพราะฉะนั้นการเปิดร้านยาเองอ่ะมันทำให้เขาขาดอิสรภาพไป แต่การที่เขารับราชการอยู่ที่อย.อ่ะ มันสบายไง เพราะว่า4 โมงก็เลิก เสาร์อาทิตย์ก็หยุด งั้นเย็นวันธรรมดาเขาก็จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนได้ หรือมีเวลาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเปิดร้านยาเองอ่ะ อย่าคิดเลย ปิดร้านวันหนึ่งรายได้หายเลย เขาก็จะคิดแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำไมถึงมีคน ที่เขาไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ คืออยากจะทำนาบนที่ดินของคนอื่นนะแบบนี้เขามีจริงๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแต่ละอย่างมันมีข้อเสียข้อดีต่างกัน ซึ่งผมอาจจะยกตัวอย่างแบบ เอาแค่หลักๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆข้อดีข้อเสียมันก็คงเยอะอะถ้าลงรายละเอียดนะครับ แต่อย่างถ้าดูง่ายๆเลยนะ ข้อดีของการเป็นลูกจ้างคืออะไรรู้ไหมฮะ1คือไม่ต้องแบกความเสี่ยง และ2มันได้เงินเดือนสม่ำเสมอ ไม่ว่า เศรษฐกิจจะดีไม่ดียอดธุรกิจจะขึ้นจะลงยิ่งการรับราชการเนี่ย ขนาดช่วงโควิดอ่ะยังได้เงินเดือนสม่ำเสมอไม่โดนลดเงินเดือนเลยนะ มันแบบมั่นคงจริงๆนะฮะ แล้วก็เวลาหมดเวลางานเราก็สบายไงก็ ไปพักได้ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่รวมลูกจ้างบางคนที่เขาเป็นระดับสูงเป็นผู้บริหารนะครับ ที่เขารู้สึกว่า คือเวลาหมดเวลางานแล้วเขาก็ต้องแบกความเครียดไปคิดต่อ เพราะการเป็นผู้บริหารน่ะมันต้องรับผิดชอบนะครับ ผมเคยมีคนรู้จักคนหนึ่งเขาเงินเดือนประมาณ 140,000 ในการรับผิดชอบ ธุรกิจเกี่ยวกับการชิปปิ้งนะครับนำเข้าส่งออกสินค้า ซึ่งจริงเงินเดือนเขา140,000แต่เขาต้องแบก ภาระความรับผิดชอบสินค้าแต่ละล็อตเนี่ยเป็น10เป็นร้อยล้านก็มีนะ เพราะนั้นคือเขามีความรู้สึกว่า ทำไมเงินเดือนแค่หลักแสน แต่ต้องแบกความรับผิดชอบเป็นหลัก10ล้าน มันดูแบบไม่ค่อย make sense เนาะ แล้วข้อเสียของการเป็นลูกจ้างล่ะมีไหม ก็มีเหมือนกัน ก็คือเอาตรงๆเลยนะ ทำไปแล้วมันไม่รวยไง ถึงแม้ว่าบริษัทจะโตแค่ไหนก็ตาม สมมุติว่าปีเนี้ยบริษัทเติบโตแบบ2เท่าเลย ยอดขายจากแบบ100ล้านขึ้นเป็น200ล้าน บริษัทก็ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเรา2เท่าไง ใช่ไหมฮะ หรือบริษัทเราจะโตแบบโตโคตรๆโต10เท่า จากยอด100ล้านเป็นพันล้าน เงินเดือนเราก็ไม่ได้ขึ้น10เท่าตามยอดบริษัทไง ก็ขึ้น 5% 10% คือ 10% มีหรือเปล่าไม่รู้นะทุกวันเนี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็ 3% 5% อาจจะมีโบนัสเยอะหน่อยในปีที่ มียอดโตนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือมันไม่มีทางรายได้ขึ้น10เท่า หรือ เท่ากับยอดโตของบริษัทนะ แล้วข้อเสียอีกอันหนึ่งของการเป็นลูกจ้างก็คือเมื่อเราหมดประโยชน์อ่ะเขาก็จะต้องเอาเราออก การหมดประโยชน์ของเราคืออะไรครับ 1คือเราหมดสมรรถภาพทำงานไม่ได้ ประสบอุบัติเหตุ หรือแก่เกินไปทำงานไม่ได้ กับ2มันมีเทคโนโลยีมา disrupt เรานะฮะ ซึ่งในทุกวันนี้ มันเริ่มเยอะขึ้นมากๆ อย่างธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปี 2566 กำไรก้าวกระโดดสุดๆ กำไรเยอะมากเลยผมดูข่าวเนี่ย แต่ว่าปิดสาขาเอาพนักงานออกเยอะมากเลย การที่เขาปิดสาขาหรือเอาพนักงานออกอ่ะ ไม่ได้แปลว่าเขา แย่นะเขากำไรเยอะขึ้น แต่เขาปิดเพราะอะไรครับ มันไม่จำเป็นต้องมี เพราะทุกวันนี้ธนาคารมันอยู่บนมือถือของทุกคน ไม่ค่อยมีใครไปเคาน์เตอร์ธนาคารแล้ว เดี๋ยวนี้เวลาไปแบงก์จริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้รอคิวยาวๆเหมือนเมื่อก่อนนะ ยกเว้นแค่วันสิ้นเดือนที่จะมีคิวเยอะหน่อยในบางสาขาเท่านั้นเองนะครับ แต่โดยหลักๆอ่ะแบงก์จะว่างมากยิ่งแบงก์ที่ stand alone แบบไม่ได้อยู่ในห้างครับ ไปนี่นะ คือมันกว้างใหญ่มาก แล้วมันก็จะเย็นหนาวเยือกแล้วก็โล่งมากเลย คือที่หน้าปากซอยบ้านผมมันมีไงแล้วผมรู้สึกอุ้ยทำไมมันว่างจัง นั้นคือคนก็จะไม่จำเป็นจะต้องแบบ ไปแบงก์แล้วอะแบงก์ก็ไม่รู้จะเปิดสาขาไปทำอะไรเงี้ย จ้างพนักงานมาตบยุงแล้วก็จ่ายเงินเดือนเพื่ออะไร ทั้งที่เขาใช้เงินในการพัฒนาแอปพลิเคชัน แล้วลูกค้าก็โอนเงินอะไรผ่านมือถือไม่ต้องมาแบงก์ จากแบงก์เคยมี1,000สาขา แต่ตอนนี้จริงๆแบงก์อ่ะมี60ล้านสาขาแล้วนะ เพราะมือถือทุกคนคือสาขาของแบงก์ไงครับ แต่ไอสาขาที่เขาเคยมี1,000สาขาเขาไม่จำเป็นต้องเปิดเอาไว้อีก เพราะมันไม่มีใครมาใช้แล้วเขาก็ปิดปิดปิดไปไงก็ save ต้นทุนได้ด้วย นั่นคือพนักงานแบงก์หลายๆคนก็จำเป็นต้องออก นะ หรือแม้กระทั่งพวกเรารู้ไหมฮะ ผมไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ ใกล้ๆบ้านผมเนี่ย ล่าสุด เมื่อก่อนมันจะมีช่องจ่ายเงิน มันจะเป็นท็อปแบบ stand alone ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนมีช่องจ่ายเงินอยู่ทั้งหมด 4 ช่อง ล่าสุดที่ผมไปเนี่ยมีช่องจ่ายเงินเหลืออยู่ประมาณช่องเดียว ที่เหลือเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นช่องอัตโนมัติ คือเราเอาไปปุ๊บเราก็สแกนเอง เสียบบัตรจ่ายตังอะไรเอง ไม่ต้องมีพนักงานเลย นั่นคือสิ่งที่ผมพบว่า เอ้า แล้วพนักงานอีก3ช่องหายไปไหนเนี่ย เขาต้องตกงานหรือเขาต้องโดนออกหรือไง นั่นคือเราโดน disrupt โดยเทคโนโลยีครับ ก็คือหมดประโยชน์แล้วก็ต้องออกไป นั่นคือข้อเสียของการเป็นลูกจ้าง แต่ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจล่ะ ข้อดีคืออะไร ก็ตรงๆฮะ มันมีโอกาสรวย วงเล็บนะ มีโอกาสไม่ได้แปลว่ารวยชัวร์ๆนะ เพราะว่าธุรกิจที่เปิดขึ้นมาเนี่ย100% 100% เนี่ย ภายใน5ปีจะปิดไป80ภายใน10ปีก็จะปิดอีก80ของที่เหลือ ก็คือทั้งหมดเหลือแค่ภายใน10ปีจะเหลือแค่ 4% อันนี้จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ นั่นแปลว่าผ่านไป10ปีเนี่ย เจ้าของธุรกิจที่หวังรวย100คนเนี่ย จะอยู่ได้4อีก96คือเจ๊ง ไอ้4ที่อยู่รอดเนี่ย ไม่แน่ใจว่ารวยหรือเปล่าหรือแค่อยู่รอดนะครับ มันนั่นคือมันมีโอกาสรวย แต่มันก็มีโอกาสเจ๊ง ข้อดีข้อที่2การเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือ ถ้าคุณรวยแล้วคุณวางระบบดีๆ มีระบบและมีคนงานทำงาน คุณจะมีอิสรภาพ ไปใช้ชีวิตใช้เงินอะไรได้แบบเขาเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินและเวลาอย่างนั้นแหละครับ แต่ข้อเสียของการเป็นเจ้าของธุรกิจตรงไปตรงมาแล้วก็คือมันต้องแบกความเสี่ยงอะครับ มันสลับกับลูกจ้างอะลูกจ้างไม่ต้องแบก เราต้องแบกทั้งหมด แล้วประเด็นคือ เวลาที่เราเป็นลูกจ้างแล้วเราแบบเวลาบริษัทโต10เท่าไม่เห็นขึ้นเงินเดือนแค่10เท่าเลยปะโถออกไปเปิดเองดีกว่า แต่พอเราเปิดเองครับ มันไม่ได้โลกสวยเหมือนตอนที่เราเห็นเว้ย เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะโตทุกปีเพราะช่วงไหนที่เกิดวิกฤตเกิดเหตุอะไรขึ้น เช่นช่วงโควิด หรือช่วงอุทกภัย ช่วงอะไรก็ตาม ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ช่วงค่าเงินบาท อะไรลอยตัว อะไรเยอะแยะ สงคราม นู่นนั่นนี่ เยอะแยะนะครับ ภัยธรรมชาติ แล้วบริษัทยอดตก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เมื่อยอดตกแล้ว เดือนนั้นน่ะ รายได้ไม่พอรายจ่าย พอรายได้ไม่พอรายจ่าย เพราะเขาต้องจ่ายเงินเดือนลูกจ้าง จ่ายค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรต่างๆนานา เจ้าของธุรกิจจำเป็นจะต้องไปหาเงินมา เอามาจ่ายเงินเดือนลูกจ้างทุกคนครับ บางทีก็ต้องเอาเงินเก็บที่ตัวเองเคยคิดว่าเนี่ยฉันรวยแล้วฉันมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้ ก็ต้องเอามาจ่าย ถ้าไม่เคยเก็บเงินไว้เลย สุรุ่ยสุร่ายใช้หมด วันที่เดือดร้อนเจ้าของธุรกิจก็จะแบบลำบาก ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา เพราะว่าโดยปกติไม่มีเจ้าของธุรกิจคนไหน พอเดือนนี้ยอดตกปิดเลย ปิดกิจการเลย คัดลอส ไม่มี เขาจะต้องแบก เขาต้องคิดว่าเอาใหม่เดือนหน้าฉันต้องสู้เอาให้ได้ พอเดือนถัดไปปุ๊บ ยังขาดทุนอีก ก็ต้องพยายามไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่าย fixed cost ครับค่าเช่าค่าลูกจ้างค่าน้ำค่าไฟ แต่เจ้าของธุรกิจเนี่ยติดลบนะแต่ลูกจ้างยังได้รับเงินเดือนเต็ม ลูกจ้างยังไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเขายังได้เงินเท่าเดิมแต่วันนี้เจ้าของธุรกิจอ่ะบางที ไอ้กำไรและเงินที่เคยได้ตอนมันโต10เท่าอ่ะเอามาจ่ายหมดในช่วงจังหวะที่มันตก พอหมดเสร็จไปกู้หนี้ยืมสินมา จนสุดท้ายยื้อไม่ไหวฮะ คือเจ้าของธุรกิจเขาจะต้องยื้อจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆถึงจะปิดมันไม่มีใครแบบยอดตกปุ๊บปิดปั๊บไงเพราะฉะนั้นนะครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจเราต้องแบกความเสี่ยงแบบนี้ ก็ต้องบอกตรงๆนะว่า เราไม่รู้จริงๆว่าความสำเร็จในวันนี้มันอาจจะสูญสลายไปได้ทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันคือความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึงจริงๆนะฮะบางทีคิดว่าเอ้ยธุรกิจฉันเงินสดฉันไม่มีหนี้แต่ มันมี fixed cost ไง ยังไงธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมี fixed cost ไง งั้นพอมี fixed cost ปุ๊บเนี่ย ถ้ามีเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้ธุรกิจเรารายได้ลดลงไปต่ำกว่า fixed cost เจ้าของธุรกิจต้องแบกพอเจ้าของธุรกิจต้องแบกไอ้เงินเก็บที่เราเคยเก็บไว้ ถ้าได้เก็บนะถ้าตอนมีไม่เก็บใช้สุรุ่ยสุร่ายบางทีต้องขายรถขายบ้านเอามาจ่ายเงินเดือนลูกจ้างก็มีอย่างเงี้ยครับมันก็คือการแบกนะฮะ นั่นคือข้อเสียของการเป็นเจ้าของธุรกิจมีโอกาสรวยแต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องแบก ข้อเสียข้อที่2ก็คือ บางทีธุรกิจมันดีมากๆแล้วไม่ได้มีเหตุอะไรให้เราต้องแบบ มีปัญหาเลยนะแต่ไอ้พวกลูกน้องเก่งๆอ่ะชอบแยกไปเปิดแข่งเว้ย คือมันเหมือนกับ ก็ต้องบอกตรงๆว่า <clears throat> วันนี้ครับ ถ้าธุรกิจมันดีมากๆนะฮะ ลูกน้องหลายๆคนที่เขาเห็นแล้วเขาทำนาบนที่ดินของเราอยู่อ่ะเขาก็ต้องรู้สึกอ่ะว่าเขาทำเองดีกว่าไหมอ่ะ ผมก็เคยเห็นนะตอนเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไปตัดผมที่ร้านชลาชลนะฮะใกล้ๆคอนโดที่ผมเคยอยู่ผมก็จะมีช่างประจำตอนแรกๆที่ไปก็ตัดมั่วๆแหละจนไปเจอช่างที่ตัดถูกใจนะฮะเฮ้ยคนนี้ตัดแล้วเราดูดีคือดูดีเท่าที่เรารู้สึกว่าดีนะ ก็เลยไปตัดกับช่างประจำ พอตัดกับช่างประจำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับช่างประจำคนนี้เขาก็จะแบบพอเขาตัดดีใช่ไหมเขาจะมีลูกค้าประจำเขาเยอะ ผมก็เห็นแหละบางทีบางคนเนี่ยช่างคนก็นั่งว่างๆแต่ไม่มีใครตัดด้วยจะรอตัดกับคนที่มันยุ่งๆอย่างเงี้ยฮะ ช่างประจำคนนี้วันนึงก็บอกผมว่าพี่เดี๋ยวหนูอ่ะจะออกเดือนหน้าแล้วนะผมถามเอ้าออกไปไหนแล้วใครจะตัดให้ผมอ่ะ ก็หนูจะไปเปิดร้านเองเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปเปิดตรงห้วยขวางตอนนั้นผมอยู่ตรงอโศกนะฮะตรงแยกอโศกเลย ชลาชลตรงเทอร์มินอล21นะฮะน้องเขาบอกว่าเขาจะไปเปิดตรงห้วยขวางโอ้เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไปสุดท้ายผมตามไปตัดกับเขาที่ห้วยขวางนะฮะเพราะว่าเราอยากจะแบบ ตัดให้มันถูกใจไงเดือนนึงเราก็ตัดผมทีเดียวเนาะเราก็ลงทุนไปก็ได้วะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปตัดกับเขาที่ห้วยขวางนะครับ ก็เนี่ยก็เรียกว่า ร้านก็คงเสียลูกค้าไประดับหนึ่งเลยแหละเพราะว่าลูกค้าประจำของน้องคนนี้ส่วนหนึ่งก็คงจะตามไปตัดกับเขาเพราะผมก็เห็นเหมือนกันว่าก็มีคนตามไปตัดกับเขาเนี่ยที่ร้านที่เขาเปิดนะฮะ อยู่เยอะเหมือนกันนี่ก็คือเรื่องนึงที่ลูกน้องอ่ะจะไปเปิดแข่งนะครับ อีกหลายๆธุรกิจก็เป็นอย่างเช่น ผู้รับเหมาคนหนึ่งที่ผมเจอที่เชียงใหม่เขาก็บอกว่าเนี่ยผู้รับเหมาในเชียงใหม่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะหลายๆคนเป็นลูกน้องเก่าเขาเนี่ยพอมันเห็นเราทำกำไรดีมันก็แยกไปเปิดแข่งอันนี้คือเรื่องธรรมชาติของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะงั้นข้อดีข้อเสียมันต่างกันขึ้นอยู่กับเราอ่ะมีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายยังไง คนที่บอกว่าฉันเป็นลูกจ้างไม่ได้แปลว่าเขาผิด ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความฝันหรือไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเป้าหมายหรือเขาไม่ทะเยอทะยานแต่บางทีที่บ้านเขาอาจจะแบบ รวยอยู่แล้วไงก็เหมือนผมมีรุ่นพี่ที่แบบตอนผมอยู่อย.เงินเดือนผม 7,960 ตอนเรียนแม่ให้เดือนละ10,000จบมาเหลือ 7,900 ผมรู้สึกว่าโอ้มันไม่พอใช้ฉันต้องหาอะไรทำเพิ่มแต่ทำไมรุ่นพี่เภสัชผมอะที่แบบเป็นหัวหน้าผมปีนึงเนี่ยเขาแก่ผมปีเดียวนะ เขาชิลมากเลยเดี๋ยวก็หยุดไปเที่ยวต่างประเทศเดี๋ยวก็ไปเที่ยวต่างประเทศผมนึกในใจเงินเดือน 7-8 พันเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวต่างประเทศวะปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นร้านขายส่งร้านยานะครับใหญ่ที่จังหวัดชลบุรีแล้วพ่อเขาก็จ้างเขาเดือนละ 30,000 ให้ทำงานอย.คือเหมือนกับพ่ออยากให้ลูกอยู่อย.เพื่อจะได้มี connection มั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พ่อเขาจ้างให้ทำงานนะคือเงินเดือนอย.เขาไม่ต้องเอาก็ได้แล้วเวลาบางทีอ่ะร้านเขาทำเป้าได้ไงเป็นร้านขายส่งขนาดใหญ่ทำเป้าได้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเขาก็ไปไงพอเขาไปปุ๊บเขาก็ลางานไปผมก็เอ๊ะ ทำไมดูเขาชิลจังเลย แล้วก็ไม่ได้กระตือรือร้นจำเป็นต้องหาอะไรทำเพิ่มเพราะบ้านเขารวยไง อันนั้นคือคนที่ happy กับการเป็นลูกจ้างไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะแต่ชีวิตเขาอาจจะดีเวอร์อยู่แล้วก็ได้ไงเขาก็เลยแบบ ไม่จำเป็นต้องมาดิ้นรนอะไรเงี้ยสุดท้ายร้านยานี้ก็ต้องเป็นของเขาอยู่ดีที่เป็นร้านขายส่งขนาดใหญ่ในชลบุรีก็เป็นของเขาเพราะสุดท้ายพ่อก็ต้องยกให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คราวนี้บางคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาลำบากบางคนที่บ้านก็รวยแต่เขาอยากจะพิสูจน์ให้พ่อแม่เห็นคือแต่ละคนมันนานาจิตตังนะแล้วแต่ ว่า คุณคิดยังไงแต่ถ้าอยากจะรวยก็คงต้องทำธุรกิจเอง แต่ถ้าเกิดคิดว่าชีวิตเรามีทุกอย่างพร้อมเราทำงานเพื่อวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายบางอย่างการเป็นลูกจ้างก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับส่วนตัวเองเนี่ยของผมเนี่ยเคยประสบกับการรับรายได้ ทั้ง4ด้านของเงิน4ด้านในหนังสือของโรเบิร์ตคิโยซากิครับ Cash Flow Quadrant น่ะหนังสือเงิน4ด้านพ่อรวยสอนลูกเล่ม2ผมเคยได้รับเงินทั้ง4ด้านเลยผมก็คงแชร์ประสบการณ์อย่างนี้แล้วกันว่าแต่ละด้านมันดีเสียและต่างกันยังไงนะครับจริงๆแล้วด้านแรกก็คือ E หรือ Employee หรือการเป็นลูกจ้างที่ได้เงินเดือนนะฮะก็ได้ตั้งแต่เรียนแล้วแม่ก็ให้เงินเดือนเป็นลูกจ้างแม่เรียนแม่จ้างเราเรียนนะฮะจนจบมาก็เป็นลูกจ้างของรัฐบาลไปรับราชการที่อย.อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เคยเปิดธุรกิจส่วนตัวนะแต่ที่บ้านผมเนี่ยเป็นร้านค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แม่กลองที่สมุทรสงครามนะเป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้า อยู่ที่นั่นก็เป็นธุรกิจส่วนตัวที่ผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ช่วยแม่เฝ้าร้านขายของตั้งแต่เด็ก สิ่งที่ผมมักจะเห็นประจำก็คือบางทีเนี่ยเวลาขายของเราก็เอาเก็บเงินใส่เก๊ะให้แม่ใช่ไหมแล้วเราก็เห็น book bank ของแม่เนี่ยอยู่ในเก๊ะแล้วผมเนี่ยเป็นเด็ก อยากรู้อยากเห็นนะฮะผมก็ชอบเปิด book bank ของแม่ดูนะตอนเด็กๆ พอผมเปิดดูอันนั้นตอนนั้นผมอยู่แบบชั้นแบบม.1 ม.2 อะไรเงี้ยนะอู้ในบัญชีแม่เรามีเงิน500,000กว่าบาทเรารู้สึกแบบอุ้ยแม่มีตังค์เยอะเว้ยนะฮะปรากฏว่า บางวันเนี่ยมันก็จะมีของมาลงของมาส่งแบบ เครื่องใช้ไฟฟ้ามาส่งที่บ้านแม่ก็เขาก็จะมาวางบิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วแม่ก็จ่ายเช็คไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออยู่ๆวันดีคืนดีผมเปิดเก๊ะเอาเงินทอนลูกค้าเสร็จผมหยิบบัญชีแม่ดูชอบเปิดดูอ่ะปุ๊บจาก500,000เหลือ20,000ผมก็ตกใจเฮ้ย หายไปไหนวะ500,000กว่าเหลือ20,000อะไรวะเนี่ยแล้ว เราจะมีเงินใช้ทั้งครอบครัวไหมเนี่ยตอนนั้นเราก็ตกใจนะ แล้วสักพักหนึ่งเงินมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นเพราะเราขายของได้นะเงินก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น พอของมาส่งอีกแม่จ่ายเช็ควางบิลเสร็จ จาก500,000ลดเหลือ20,000 30,000 20,000 30,000คือตลอดตั้งแต่ผมเด็กยันผม จบม.3แล้วผมมาอยู่กรุงเทพอ่ะผมเปิดดูบัญชีแม่บ่อยมากเลยตอนเด็กๆนะไม่เคยบอกใครเลยนะ ผมจะเห็นตัวเลข 2-3 หมื่นจาก 5-6 แสน 2-3 หมื่นเด้งๆขึ้นๆลงๆอยู่อย่างเงี้ยนั่นคือการเป็นเจ้าของธุรกิจหลายปีผ่านไปครับผมเคยตั้งคำถามว่า ทำไมเงินแม่งไม่เพิ่มสักทีวะ คือมันก็คือ 5-6 แสนกับ 2-3 หมื่น 5-6 แสนแล้วก็พอเช็คเก็บเขาเก็บเช็คปุ๊บก็เหลือ 2-3 หมื่นพอขายของได้มันก็เพิ่มมาเป็น 5-6 แสนแล้วพอสั่งของเพิ่มก็2-3 หมื่นทำไมมันไม่รวยขึ้นสักทีวะตอนนั้นก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าที่บ้านเราก็มีสาขาเดียวทำไปก็ใช้ไปกินไปจ่ายค่าเทอมผมจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่ากินใช้ในชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ มันก็ไม่รวยสักทีครับแต่มันอยู่ได้อย่างนั้นนะครับ สิ่งที่พบก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเปิดธุรกิจส่วนตัวมันก็ไม่รวยสักทีเว้ย จนผมเห็นพี่ชายคนโตผมเนี่ยก็เปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน เป็นลูกของแม่นะแล้วก็แยกร้านไปเปิดร้านขายเครื่องไฟฟ้าแต่ทำไมร้านเฮียเขารวยจังวะ ขยายเป็น6สาขาทั่วจังหวัดเลย ตอนนี้เขารวบเป็นสาขาใหญ่สาขาเดียวแล้วเนี่ยตอนเด็กๆกับผมเห็นเขามีหลายสาขาแล้วผมก็แบบไปเห็นที่บ้านเขาอะครับที่ร้านเขาอะร้านใหญ่อะสมัยก่อนจะเรียกบ้านเฮียว่าบ้านใหญ่ส่วนบ้านเราก็คือบ้านธรรมดาซึ่งจริงบ้านผมคือบ้าน original นะร้านผมเนี่ยคือร้าน original เฮียเนี่ยแยกออกไปจากแม่แต่เฮียกลายเป็นบ้านใหญ่เพราะว่าธุรกิจเขาใหญ่ มียอดขายปีนึงเกือบพันล้านนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นโชว์รูมขายเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในสมุทรสงครามเลย สิ่งที่ผมเห็นตอนเด็กๆก็คือไปที่ร้านเฮีย เฮียมีลูกจ้างเป็นร้อยฮะโอ้โหมีช่างซ่อมไฟฟ้ามีพนักงานขายมีแคชเชียร์มีโอ้เต็มไปหมดเลยฮะ ผมก็แบบอ๋อ ถ้าเราอยากรวยอ่ะเราจะต้องขยายธุรกิจให้ใหญ่ๆ แล้วก็จ้างคนมาทำงานเสร็จแล้วเฮียผมก็ว่างมากไม่ต้องทำมาหากินอะไรไปลงเล่นการเมืองเป็นรองนายกเทศบาลได้เล่นการเมืองเฉยเลยนะฮะ แล้วเฮียเรียนจบแค่ป.7 ครับก็ไปเป็นรองนายกเทศบาลอยู่2สมัยเฮียก็เลยอยากเป็นนายกเทศบาลปรากฏนายกเทศบาลต้องจบปริญญาตรีครับแต่เฮียผมจบแค่ป.7 ก็เลยไปเรียน การศึกษานอกโรงเรียนจนจบปริญญาตรีเพื่อจะลงเป็นนายกเทศบาลลงสมัครเลือกตั้งนะ สิ่งที่ผมสงสัยตอนนั้นก็คือเฮียจบป.7 ทำไมรวยจังวะ แล้วที่บ้านเราอ่ะพี่ชายคนรองเราก็จบช่างไฟฟ้ามาทำไมไม่รวยเท่าคนจบป.7 วะอันนั้นเด็กๆคิดอย่างนั้นนะตอนเด็กๆคิดแบบนั้นว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเราจบป.7 ไม่ดีกว่าต้องไปจบปริญญาหรือไง เพราะจบปริญญามาทำไมไม่รวยแต่จบป.7 ทำไมรวยจังตอนเด็กๆรู้สึกแบบนั้นครับ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงว่า <coughs> ผมก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังว่าไปที่บ้านเฮียมานะเฮียเนี่ยเขาจ้างลูกจ้างทำงานเยอะมากเลยแล้วก็ขยายสาขาด้วยเราทำแบบเขาไหมเราจะได้รวยเหมือนเขาตอนนั้นผมก็มาคุยให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่าไม่ได้หรอกลูกการจ้างลูกจ้างเนี่ยมันเสี่ยงไม่รู้มันจะจิกเงินจะโกงเงินจะแบบหักหลังอะไรเราเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นคนจีนอย่างเราเนี่ยก็เลยมีลูกเยอะๆให้มาเฝ้าร้านให้เราไง ผมว่าอ้าวแล้วลูกแม่เนี่ยมันไม่จิกเงินแม่เหรอแม่ก็บอกผมว่าถึงมันจะจิกมันก็ลูกกูแหละไม่ใช่ลูกคนอื่น ผมก็เลยสงสัยว่าแต่เฮียผมเนี่ย เป็นลูกชายคนโตของแม่เนี่ยนะผมลูกคนเล็ก เฮียมีลูกจ้าง100 กว่าคนอ่ะเฮียไม่กลัวเขาโกงเหรอวะ งงจริงก็ไปเจอเฮียที่เชงเม้งครับวันเชงเม้งไปไหว้ที่สุสานผมด้วยความเป็นเด็กตอนนั้นก็ถามเฮียเลยตอนอยู่อายุ14อยู่ม.2 ถามเฮียว่า เฮีย บ้านเฮียเนี่ยมีลูกจ้างตั้ง100 กว่าคนอ่ะเฮียไม่กลัวเขาจิกเงินไม่กลัวเขาโกงเหรอเฮีย เฮียผมก็บอกคือเชื่อไหมคนจบป.7 ตอบผมแบบนี้นะเฮียเขาบอกว่า กลัวดิ ผมว่าอ้าวกลัวแล้วเฮียจ้างทำไมอ่ะบอกก็ต้องจ้างดิเพราะว่ายอดขายทั้งหมดอ่ะตั้งกี่ร้อยล้านอ่ะเฮียไม่ได้เป็นคนขายนะ ลูกจ้างทำหมดเลย เฮียถึงว่างๆไปเล่นการเมืองได้ไง ผมอ้าวเหรอแล้วเฮียกลัวเขาแล้วทำไงอ่ะบอกเฮียก็วางระบบบัญชีไงให้ตรวจสอบได้ ให้เขาโกงเราได้ไม่เกิน 5% ถ้ามันเกิน 5% เราก็มาปรับระบบบัญชีเราใหม่ให้มันรัดกุมขึ้นสุดท้าย ทุกวันเนี้ยเฮียมี loss ของเขาก็คือ 3% loss หมายถึงลูกจ้างอาจจะจิกบ้างหรือไปทำลูกค้าเสียหายแล้วร้านต้องชดใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ 3% เฮียเหลือ 97% เฮียพูดอย่างนี้กับผมนะครับว่า ถ้ากลัวเขาโกง 3% น่ะเราจะอดได้ 97% เว้ย เพราะนั้นวันเนี้ยอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย อุ้ยฟังเสร็จแล้วผมขนลุกเลยเว้ยกลับไปเล่าให้แม่ฟังว่าเฮียเขาคิดอย่างนี้ ในมุมมองของ business owner ที่อยู่ด้านขวาของเงิน4ด้านนะคิดอย่างนี้เนี่ยอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไม่ต้องกลัวเขาโกงเรากลัวเขาได้3เราเลยอด97ไงแม่ แม่ผมบอกว่าอย่าไปเชื่อมัน พี่ชายผมที่จบปริญญาก็ไม่ได้เห็นด้วยนะสิ่งที่ผมรู้สึกตอนนั้นก็คือว่า วิธีคิด ของคนที่เป็นธุรกิจส่วนตัวกับเจ้าของกิจการขนาดใหญ่เฮ้ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ แล้วมันต่างกันแค่นิดเดียวอะ แค่เรื่องกลัวเขาโกงกับการวางระบบให้เขาโกงเราได้บางส่วน แล้วเราเหลือเท่าไหร่เราโอเคแค่นี้เองฮะ มันทำให้ยอดขาย ที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าของแม่ผมเนี่ยที่ทุกวันนี้พี่ชาย คนรองของผมที่จบช่างไฟฟ้ามาบริหารอยู่อะปีนึงไม่น่าจะเกิน5 ล้านนะฮะขายได้ไม่กี่บาทอะ แต่ ที่ผมคิดว่าไม่เกิน5 ล้านเพราะอะไรเพราะปกติยอดมันจะขึ้นมา5-6 แสนเนี่ยแล้วก็ลงไป 2-3 หมื่นภายใน 2-3 เดือน 2-3 เดือนเนี่ยงั้นถ้าเกิดว่า 2-3 เดือนมียอดขายประมาณ 5-6 แสน ปีนึงก็คงไม่ถึง5 ล้านอยู่แล้วนะฮะแต่ร้านของเฮียเนี่ยเกือบพันล้านต่อปีนะทั้งที่เขาจบแค่ป.7 นะ แต่เขาได้วิธีคิดแบบ business owner มาไงนั่นคือสิ่งที่พบนะครับว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย เพราะเฮียผมเนี่ยถูกส่งไปทำงานร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมฮะตั้งแต่จบป.7 แม่บอกว่าไม่มีเงินส่งเรียนช่างไฟฟ้านะไปเป็นครูพักลักจำมาแล้วกันแต่สิ่งที่เขาได้มามันไม่ใช่ได้แค่วิธีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่มันได้ mindset ของเจ้าของร้านที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐมมาด้วยถ้าวันนั้นแม่ผมส่งเฮียไปทำงานร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆที่นครปฐมเขาก็จะได้ mindset ของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆมาแล้วก็คงเป็นได้แค่เจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไอ้เรื่องเมล็ดพันธุ์ทางความคิดตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะมันไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยนะ แต่มันมีสอนในประสบการณ์ของชีวิตจริง ผมไม่มีโอกาส ได้ทำธุรกิจส่วนตัวแต่ที่บ้านผมเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวแล้วผมก็มีพี่ชายคนโตที่เป็น business owner ที่แบบมีระบบทำงานแล้วไปเล่นการเมืองโดยไม่ต้องดูกิจการที่บ้านได้เนี่ยผมเห็นชัด แต่ผมไม่มีเงินทุนสิ่งที่ผมทำก็คือผมมาเจอหนังสือเล่มนี้แหละเงินสี่ด้านแล้วผมก็ได้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่าย แล้วในธุรกิจเครือข่ายมันก็สอน mindset ให้ผมในเรื่องของการเป็น business owner จนผมสามารถสร้างธุรกิจเนี่ยให้มีรายได้มีเครือข่ายของเราเนี่ยอยู่ในองค์กรนะครับมียอดขายปีหนึ่งเป็นพันๆล้านได้ ซึ่งมันส่งรายได้ให้กับเราอ่ะปีหนึ่งหลายสิบล้านบาท โดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปทำงานก็ได้อยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียวก็ได้นั่นคือสิ่งที่เราได้รับจากธุรกิจแบบเครือข่าย อาจจะเป็นโชคดี สำหรับผมนะตอนนั้นรู้สึกโชคร้ายเพราะแม่ไม่มีเงินทุนให้เราไปเปิดกิจการ ไม่มีเงินทุนให้เราไปลองผิดลองถูก ไม่มีอะไรให้เราคือแม่มีลูกชาย5 คนอ่ะ เฮียใหญ่ได้ตึกไปหลังนึง พี่ชายคนรองก็ได้อีกหลังนึง พี่คนที่3ได้เงินไปก้อนนึงไปเปิดบริษัท พี่คนที่4ผมก็ได้ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวที่เป็นแบบ original ไปผมเป็นลูกชายคนสุดท้ายผมไม่ได้อะไรนะตอนนั้นผมรู้สึกว่าทำไมไม่เหลือถึงเราวะ คือเกิดช้าไปไง แต่วันนี้รู้สึกว่าโชคดีแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอนะวันนั้นเพราะเราไม่มีอะไรไงเราได้เจอธุรกิจแบบเครือข่ายที่มันทำให้เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแบกความเสี่ยงแล้วเราขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการที่มีระบบทำงานแทนได้โดยที่เราไม่ต้องแบกความเสี่ยงไม่ต้องแบกสต็อก ที่บ้านเฮียผมแบกสต็อกแอร์เป็นพันตัวนะ แล้วมีคนงานเป็นร้อยคนที่ต้องจ่ายเงินเดือนทุกเดือน แต่ผมไม่มีเลยนะฮะนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเราเป็น business owner ได้แบบไม่ต้องแบกความเสี่ยงด้วยเว้ย มันมีธุรกิจแบบนี้อยู่ในโลกด้วยเว้ย ทั้งๆที่จริงๆ เจ้าของธุรกิจมันต้องแบกความเสี่ยง แต่เราเป็นเจ้าของเครือข่าย โดยไม่ต้องแบกความเสี่ยง แล้วเราก็เอาเงินน่ะที่ได้ไปลงทุนนะฮะได้ดอกเบี้ย ปันผล ค่าเช่า ค่าลิขสิทธิ์อะไรก็ว่าไป สิ่งที่ผมพบก็คือเมื่อก่อนผมคิดว่าเออเอาเงินไปลงทุนแล้วได้ปันผลมันก็จะมั่นคง แต่ไม่ใช่ปันผลที่เราไปลงทุนในหุ้นน่ะ มันก็คือกำไรจากกิจการ เพราะนั้นกิจการเนี้ยมันอาจจะดีปีนี้ ปีหน้ามันอาจจะโดน disrupt แปลว่าถ้าเราถือหุ้นโดยถือเราไม่สนใจอะไรเลยครับ หุ้นที่เราถือมันอาจจะตกหายไปแล้วเงินต้นเราหายด้วยนะ ไม่ใช่ปันผลหายเดียวนะเงินต้นหายก็มี หุ้นบางตัวที่ผมถือไว้อะ ก็ต้องบอกตรงนะขาดทุน 80%นะ เหลือมูลค่าอยู่ 20%ของตอนที่เราซื้อ แล้วปันผลก็ลดฮวบ เพราะตอนช่วงโควิดอ่ะมันบูมมาก เพราะว่าเขาขายดีไง ช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ทางการแพทย์ แต่พอแบบโควิดจางไปโควิดหายไปยอดแม่งตกเว้ย เหลือ 20%ผลเนี่ยจะเคยปีหนึ่งแบบ5-6 บาทเหลือ 25 ตังค์เงี้ย แบบโอ้โห มหัศจรรย์ได้ประสบการณ์มากเลย เราก็ปลอบใจตัวเองว่าคือประสบการณ์นะฮะ หุ้นบางตัวเราถือไว้อย่างเงี้ยขาดทุน 15 ล้าน หุ้นตัวเดียวนะ ติดลบ 15 ล้าน เนี่ย ผมเปิดดูเลย ว่าแบบหุ้นตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นยังไง คือมันก็จะเป็นประสบการณ์ของเรานะครับว่า มันก็ได้ปันผลนะ แต่ว่าถ้าเราไม่ดูมันอย่างเงี้ยครับ ขาดทุนอยู่ ทั้งหมด 16 ล้านเนี่ย หุ้นตัวเดียวนะ ก็รู้ว่าอ๋อการที่เราเทเงินนะไปอยู่ ในกิจการเดียว เยอะเกินไป ตอนแรกที่ปรึกษาการลงทุนก็บอกให้กระจายความเสี่ยง แต่เรารู้สึกว่าอันนี้มันปันผลดีเว้ย แต่พอมัน drop ปึ๊บด้วยเหตุอะไรก็ตาม โอ้โห พอร์ตเราตกทบฮวบเลยฮะงั้นการลงทุนเนี่ย มันก็ได้ passive จริงๆ แต่มันก็ต้องดูทิศดูทางดูอะไรด้วยนะ ไม่ใช่แบบทิ้งไว้เฉยๆ จนสุดท้ายอ่ะผมกลับพบว่าการที่เราอ่ะสร้างเครือข่ายนะครับ ผู้บริโภคของเราเอง ในธุรกิจเครือข่ายแบบ Legacy เนี่ยกลับมีความมั่นคงมากกว่า เพราะมันได้ข้อดีของการเป็นเจ้าของธุรกิจ คือมีโอกาสรวย เพราะมันขยายได้โดยไม่มีข้อจำกัด 2มันได้ข้อดีของการเป็นลูกจ้างโดยที่เราไม่ต้องแบกความเสี่ยง มันมีแบบนี้ด้วย เพราะจริงๆแล้วจะเป็นลูกจ้างหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะมันต้องเลือกไง ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องแบกความเสี่ยง high risk high return อยากรวย อยากได้เงินเยอะก็ต้องรับความเสี่ยงเยอะ นะฮะ แต่ถ้าไม่อยากรับความเสี่ยงก็ต้องยอมจน แต่ถ้าเราอยากรวยแต่ไม่อยากรับความเสี่ยง มันมีธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายแบบ Legacy นี่แหละที่ทำได้ แล้วพอเราเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภคอ่ะแล้วผู้บริโภคยังคงกินใช้สินค้า ตราบเท่าที่ยังกินอยู่เราก็ยังคงมีรายได้อยู่ พวกเราลองนึกภาพสิผมเนี่ยเป็นเครือข่ายของเจ้าของบริษัทยาคูมาตั้งแต่ผมเด็กผมกินตั้งแต่อยู่อนุบาล1จนทุกวันนี้ผมก็ยังกินอยู่ ตั้งแต่อนุบาล1คือ 4-5 ขวบนะจนตอนนี้44 ขวบกินมาเกือบ40 ปีแล้วก็ยังกินอยู่ ดังนั้นตราบใดที่ยังมีคนกินยาคูอยู่เขาก็ยังคงมีรายได้ฮะ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่า เราเป็นผู้บริโภคในเครือข่ายของเขาแต่วันนี้ถ้าเรามาทำธุรกิจ Legacy เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคในเครือข่ายของเราแล้ว Legacy ก็มีการ support สินค้าดีๆที่มีมาตรฐาน3 High ตรวจทุกล็อตให้กับเราแบบนี้ มันทำให้เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าของเครือข่ายแบบเขาบ้างโดยไม่ต้องแบกความเสี่ยงด้วยนี่คือทีเด็ดนะครับก็เป็นมุมมองหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พวกเราเห็นภาพว่าวันนี้ เราจะทำนาบนที่ดินของตัวเองหรือทำนาบนที่ดินของคนอื่น มันไม่ใช่เรื่องผิดมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยแวดล้อมหรือเป้าหมายหรือสภาวะครอบครัวการเงินของคนคนนั้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าคนที่ เขาทำงานประจำเขาไม่ดีหรือคนที่อยากทำธุรกิจเขาโลภไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายชีวิตนะครับก็วันนี้ ท่านที่ฟังอยู่ท่านมีเป้าหมายชีวิตแบบไหนท่านก็เลือกได้แต่ถ้าถามผมนะครับ สามารถทำธุรกิจเครือข่าย Legacy ได้ข้อดีของการเป็นเจ้าของกิจการคือรวยได้แต่ไม่ต้องแบกความเสี่ยง เป็นข้อดีของลูกจ้างนะอยู่ในธุรกิจเดียวกันได้ครับ และนี่คือธุรกิจที่น่าสนใจมากครับแล้วเจอกันใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
จะสร้างให้เป็นตำนานจากนี้ไปนานแสนนานให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคนและไม่ว่า